ครับผมสวัสดีครับท่านผู้ชมที่น่ารักนับถือทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่เลขเด่น116อีกแล้วครับนะ คลิปนี้แนวทางนี้ก็เป็นแนวทางใช้กับสลากกินแบ่งรัฐบาล เท่านั้น และก็ขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามเอ็กมินมาประจำโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย คลิปนี้แนวทางนี้ก็เป็นแนวทางใช้กับ 16 พฤษภาคม ก็ขอบคุณ เจ้าของแนวทางเจ้าของข้อมูลที่ แบ่งปันมาเป็นแนวทางด้วย เราไป ชมกันเลยครับท่านผู้ชมที่น่ารักเจ้านี้ก็เป็นแนวทางของ เอโยฝากมาแนวทาง853 153 863 163แนวทาง2ตัว53 58 63เจ้าของแนวทางก็ฝากมาเป็นแนวทาง อีกหนึ่งใบด้วย ต่อมาครับเจ้านี้ยออินเตอร์ ก็ฝากมาสุดบีแนวทางดับ2ตัวล่าง ไปกลับ เจ้าของแนวทางก็ฝากมา56 54 55 64 65 45 56 54 55 64 65 45ต่อมาครับใบนี้ครับ เป็นทางของสมดีนักคำนวณ ฝากมา911 501 101และก็1101ฝากมา3ชุด3ตัว911 501 101ชุด2ตัว1101ต่อมาครับใบนี้ก็เป็นแนวทาง127 728รอง120 128 178 20 27 28 871 718ชุดบื้นหาม121 277ต่อมาเจ้านี้ขุนแผนนครพนมฝากมา แนวทาง10หน่วยล่าง ฝากมา1567 1567ฝากมา4ตัว อดีตที่แล้ว5670แนวทางใหม่นี้ก็ฝากมา1567ต่อมาครับใบนี้ ก็ฝากมาแนวทาง012 019 142 152 189 182 802และก็ลอลิง95ก็เป็นแนวทางคู่ลอลิงคู่ล่าง ต่อมาครับใบนี้ครับ มิสเตอร์บอลใบนี้เป็นอดีตเก่าที่แล้วครับท่าน อดีตเก่าที่แล้วก็ 1,000 1,001 1,009นะชุด3ตัว หลุดแต่ ตัวก็ผ่าน019แนวทางใหม่นี้ครับเราไปชมกัน แนวทางใหม่นี้ก็ฝากมา006 016 026 226 116 126และก็วิ่ง6 0 6 1 6 2 6รอง2 7 1 7 0 5 1 5 9 3ต่อมาครับใบนี้ก็เป็นแนวทางของสายโบนฝากมาชุด3ตัวบนชุดเต็ม8 3 1 8 4 0 8 2 2 9 3 0 9 4 9 9 2 1 1 3 8 1 4 7 1 0 1 1 2 9 8 3 7 8 0 0 8 8 2 8 2 8 9 8 1 9 0 9 9 2 7 1 8 9 1 8 2 1 0 7 20 ชุด ต่อมาใบนี้ครับก็เป็นแนวทาง คู่ตดและก็แนวทาง3ตัว รวม ชุดเด่น1 8 7 1 7 8 7 8 1 7 1 8 8 1 7 8 7 1ก็ฝากมาแนวทางดับบน2 3 9 2 3และก็9ต่อมาใบนี้ครับมนุษย์ล่าฝัน ฝากมา 6 2 0 2 0 6 6 0 2 2 6 0 กลับตัวด้วย ก็ขอบคุณมากเลยสำหรับแนวทาง ที่แบ่งปันต่อมาครับใบนี้ ก็เป็นแนวทางของอ.กฤษดา แนวทาง3ตัวบน 0 1 7 3 1 7 5 1 7 0 2 7 3 2 7 5 2 7 0 3 7 3 3 7 5 3 7 ก็ฝากมา9ชุด เป็นแนวทาง ต่อมาครับใบนี้ ก็เป็นแนวทางของสตางค์ แนวทาง10หน่วยบน4ตัว เจ้าของแนวทางก็ฝากมา 0129 0129 อดีตที่แล้ว0189ก็ผ่าน1ผ่าน9ผ่าน2ตัว แนวทางใหม่นี้ก็ฝากมา0129ต่อมาครับใบนี้มนุษย์ล่าฝัน ฝากมาคู่บน 2729 3739 8320 เจ้าของแนวทางก็ฝากมา6ชุด แนวทางบน ก็ขอบคุณมากเลยท่านผู้ชมที่ติดตามเอ็กมินมาประจำต่อมาครับใบนี้หนุ่มขอนแก่น แนวทางหลักอร่อยบน แนวทางใหม่นี้ก็ฝั่งซ้ายมือก็ฝากมา1 2 4 5 6 7 1 2 4 5 6 7แนวทางใหม่นี้ก็ฝากมา6ตัวเป็นแนวทาง อดีตที่แล้วก็ผ่าน อดีตที่แล้วก็ฝากมา1 2 3 6 7 8 0ก็ผ่าน0ต่อมาใบนี้เลยก็เป็นแนวทางของ ชายชนบทฝากมา เป็นแนวทาง10หน่วยบน3 4 6 9 0 3 4 6 9 0ก็ฝากมา5ตัว อดีตที่แล้วก็ฝากมา90256ก็ผ่าน9ต่อมาครับใบนี้ก็เป็นแนวทางของมนุษย์ล่าฝัน ฝากมาแนวทางเด่นบน2 3 4 2 3 4เจ้าของแนวทางก็ฝากมา 3ตัวเป็นแนวทางเด่นบน ก็ขอบคุณมากเลยสำหรับทุกแนวทางที่แบ่งปันมา ต่อมาครับใบนี้ครับก็เป็นแนวทางของขุนแผนนครพนม แนวทางสอนอบนล่าง ฝากมา 84 80 87 82 83 40 47 42 43 0 7 0 2 0 3 7 2 7 3 2 3 ก็ฝากมารวม15ชุดเป็นแนวทาง ก็ประมาณนี้ครับท่านผู้ชมที่น่ารักนับถือนะก็ขอบคุณอย่างแรงที่ติดตามเอ็กมินมาประจำทุกแนวทางก็ เป็นแนวทางใช้กับสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย และก็ขอขอบคุณท่านผู้ชม อย่างแรงเลยที่ติดตามเอ็กมินมาตลอด และก็ขอบคุณเจ้าของแนวทางด้วยครับท่านที่ แบ่งปันแนวทาง มาโดยตลอดด้วยคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับท่านเราก็ไปเจอกันคลิปต่อไปครับผม